สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำคุณครูได้ไหมครับ คุณครูชื่อคุณครูอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ คุณครูยอดนั่นเองนะครับ จะมาพบกับเด็กๆ อีกเช่นเคยครับนะครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆ อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมครับ จะบอกว่าคุณครูยอดคิดถึงเด็กๆ มากเลย วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ บอกเลยว่าคิดถึงมากๆนะครับ โอ้โห คุณครูยอดแหม รอเด็กๆ อยากเจอกันเต็มที่แล้วนะครับ อยากรู้จังช่วงนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ เยี่ยมมากครับ ดูแลสุขภาพนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมด้วยนะ แล้วอยู่บ้านช่วงนี้นะครับ มีเวลาเยอะใช่ไหมครับนะเราก็ ไม่ใช่อยู่แค่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าจอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะครับ มีใช้เวลานี้ไปเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆด้วย อาจจะเป็นงานบ้านใช่ไหมครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับนะ ดูซิคุณพ่อคุณแม่อยากให้เราเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับเอาล่ะนะครับ วันนี้คุณครูยอดมีภารกิจสนุกๆเช่นเคยครับ และจะบอกว่า มีแขกรับเชิญที่น่ารักมาฝากทุกคนอีกแล้วครับ แต่ก่อนอื่นทบทวนกันนิดนึง ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่เรื่องของเทคโนโลยีและ ภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมครับ เราผ่านกันไปแล้วเทคโนโลยีกับ ภาษาไทย ครั้งที่แล้วเทคโนโลยีกับภาษาอังกฤษเป็น EP แรกนะครับเด็กๆเริ่มรู้จักแล้วใช่ไหมครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีส่วนในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเราได้ยังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีโอกาสได้เจอกันที่โรงเรียนเลยใช่ไหมครับก็ต้องอาศัย อะไรบ้างอยากรู้จังว่าเด็กๆใช้อะไรในการ เรียนรู้ภาษาอังกฤษครับเวลาอยู่บ้าน <laughs> ดูซิจะเหมือนคุณครูยอดหรือเปล่า ไหนเด็กๆใช้อุปกรณ์อะไรก่อนดีกว่าใครใช้คอมพิวเตอร์ครับ เยี่ยมมากส่วนใหญ่ใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับใครใช้เป็นแท็บเล็ตครับแท็บเล็ต มีหลายคนนะครับใครใช้เป็นโทรศัพท์ครับ <laughs> นะครับอุปกรณ์เหล่านี้สามารถทำให้เราเรียนรู้นะครับภาษาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาไทยและอังกฤษได้นะครับแล้วมีใครฝึกฝนในแอปพลิเคชันที่คุณครูยอดแอบกระซิบบอกไปครั้งที่แล้วไหมครับ บอกเลยว่าคุณครูยอดยังติดใจยังเล่นไม่เลิกเลยนะครับตอนนี้ไปถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเอาล่ะนะครับวันนี้คุณครูยอดมีภารกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับ รอชมครับ แน่นอนครับเช่นเคยครับก่อนที่จะพบกับภารกิจในวันนี้ครับย้อนกลับไปดูภารกิจของเราครั้งที่แล้วก่อนหน้าที่25ครับเด็กๆครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนหายไปกากบาททับเขาเลยอย่างเช่นข้อที่1ครับ ดูสิครับว่าตัวอักษรตัวไหนหายไป มี A B C และตึ๊ด ตัวไหนครับ เยี่ยมมากครับ D D เป็นตัวอักษรที่อยู่ข้างบนหรือข้างล่างครับ ข้างบนตัวบนนะครับคือตัว D กากบาททับเข้าไปเลยนะครับข้อที่2โอ้โหเป็นรูปอะไรเนี่ย Apple นะครับนะเป็นรูป Apple ดูซิตัวไหนหายไปครับ ลองดูทีละตัวดีกว่าครับมี ตัวอะไรบ้างครับ H I J K ตัวที่ถัดจากตัว K คือตัวอะไรครับ L ใช่ไหมครับนะตัวไหนเอ่ยข้างบนหรือข้างล่างครับ ข้างล่างนะครับกากบาททับตัว L เลยส่วนข้อที่3บอกคุณครูยอดให้ชื่นใจเลยดีกว่าว่าตัวไหนหายไปครับ S แล้วก็ T เยี่ยมมากครับและข้อสุดท้ายตัวไหนหายไปครับ ตัวไหนครับ ตัว Y นั่นเองตัว Y ที่อยู่ข้างล่างกากบาททับเข้าไปเลยครับเยี่ยมมาก แน่นอนครับวันนี้กลับมาพบกับคุณครูยอดและคุณครู
คุณครูแพรค่ะ
เย่ปรบมือ
โอ้ยคิดถึงเด็กๆมากเลยค่ะครูยอดค่ะ
ครับผมวันนี้ขอเชิญมาแหมเป็นแขกรับเชิญพบกับเด็กๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งในช่วงกิจกรรมครับวันนี้มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาฝากครับคุณครูแพร
อืม โอ้ยกิจกรรมอะไรคะครูยอดครูแพรตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แหมชื่อว่าเป็นกิจกรรมตัวอักษรไหนหายไป นะครับ
อุ้ยครูแพรจะทำได้ไหมเนี่ยครูยอด้
โอ ยลองดูสิครับคุณครูแพรได้ลองโหลดแอปพลิเคชันที่คุณครูยอด สอนไปยังอ่ะ
โหลดแล้วค่ะแต่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลย
นี่ไงคุณครูแพ้ไม่ยอมเล่นไงเด็กๆได้ลองโหลดกันหรือยังครับ ลองโหลดลองเล่นแล้วถ้าใครลองเล่นแล้วต้องเจอคำเหล่านี้บ้างแหละนะครับนะภารกิจของเราง่ายๆครับนะวันนี้คุณครูยอดจะมีรูปภาพมาให้รูปภาพ เห็นบอกเลยว่าเห็นแล้วหิวมากๆนะครับมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูแล้วก็ดูด้วยว่าคำศัพท์ของเขาเนี่ยนะครับตัวอักษรตัวไหนหายไปง่ายๆใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วครูแพ้พร้อมไหมครับเนี่ย
พร้อมมากเลยอ่ะ
คำที่หนึ่งมาสิครับผม
โอ้โหน่ากินสุดๆเลยคุณยอด
หิวครับผม คือ
ยังไม่กินข้าวเที่ยงใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
คือรูปอะไรครับเด็กๆรูปอะไรครับเนี่ย
อุ้ยรูปเค
เค้้กใครชอบเค้กบ้างไหมเนี่ย
ก
คุณครูก็กินเค้กทุกวันเลยช่วงเนี้ย เด็กๆอย่าทานเยอะนะช่วงเนี้ยทานแล้วออกกำลังกายด้วยนะครับอ้าวเค้กครับ
<laughs>
คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่าเค้กลองดูครับปึ้งปึง
เอ๊ะตัวอะไรหายไปเอ้า
ตัวไหนหายไปตัวแรกเลยครูแพร
โอ้
ครูแพรทราบไหมอะตัวไหนหายไป
ครูแพรขอคิดก่อนนะ
ให้เวลานึกครับ
เค้กเนี่ยมันต้องสะกดขึ้นด้วยตัวอะไรนะภาษาอังกฤษนะ
เดี๋ ยวเปิดแอปดูก่อนดีกว่า
ยอดครูแพรดูด้วยได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับ
เอ้า เด็กๆจำได้ไหมคะ
จำได้ไหมครับ
ครูแพรว่าขอเดานะ น่าจะเป็นตัว C หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมครับเด็กๆเด็กๆครับคุณครูแพรตอบว่า อักษรที่หายไปคือตัว C คิดว่าถูกหรือไม่ครับผม
ถูกไหมอะ
และตัว C หายไปก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องปรบมือ
โอ้ย ใจหายไปก่อน
เค้กภาษาอังกฤษครับสะกดดังนี้ครับ C A K E เค้กโอ้ยหิวครับผมอ้าวพบกับภาพที่2พร้อมไหมครับ
<laughs> พร้อมค่ะ
ลุยสิครับผมไปดูภาพนี้ครับเป็นภาพอะไรเนี่ย
พี่แทนกำลัง
พี่แทนกำลังทำอะไรครับ
วิ่งหรือเปล่าคะคุณยอดคะ
อ้าวแน่นอนครับพี่แทนกำลังวิ่งเด็กๆทราบไหมครับวิ่งภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
รู้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่รู้ใบให้ก็ได้ครับนี่มีมาให้แต่ว่า ยังมีช่องว่างไม่สมบูรณ์อยู่เขามีมาให้2ตัวครับ
โอ้โห
R U และตัวสุดท้ายหายไปครูแพ้คิดว่าตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เด็กๆทราบไหมครับ
ครูแพรไม่รู้จริงๆนะเนี่ยคำเนี้ย
ให้เวลา3วินาทีดีกว่าให้เวลา3วินาทีดีกว่า1
อุ้ยเด็กๆช่วยตอบหน่อยได้ไหม
2 3
ตัว L หรือเปล่าคุณยอด
R U L
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
ไม่คุ้นเลยครับเด็กๆเด็กๆช่วยบอกหน่อยดีกว่าครับ
เอา
R U แล้วก็ตัว N
เอาโอ้โห
เอาปรบมือให้เด็กๆเขาหน่อย
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้สุดยอดไปเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่าวิ่งก็คือคำว่า run นั่นเองสะกดพร้อมกัน R U N run วิ่ง
เอ้ย
โอ้ย
เหนื่อยวิ่งเหนื่อย
เราเลิกแล้วไปกินข้าวเที่ยงเลยดีกว่าไหมครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ยังครูแพรอย่าพึ่งสิ
เอา มีเหรอคุณยอด
มีครับพบกับคำนี้ครับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งครับเหลืองเหลือง
เฮ้ย อ๋อกินอย่างนี้เลย
กินเช้าๆคุณครูยอดชอบมากเลย
อืม
คำนี้คืออะไรครับเนี่ยกล้วยภาษาอังกฤษคือ โอ้โห
บานาน่าหรือเปล่าคะ
เอาแน่นอนบานาน่าแล้วภาษาอังกฤษอักษรที่หายไปคือตัวแรกเลยตัวแรกคืออักษรตัวใดครับครูแพร
ครูแพร
เด็กๆช่วยคิดตามไปเลยนะ
เอ๊ะตัวอะไรนะตัวบีหรือเปล่าคะคุณยอดคะ
แหม
ง่ายมากคำนี้อ่า
ง่ายมากเลยก็บานาน่าชัดๆอยู่แล้วบอใบไม้ก็คือตัว
ใช่ บี
B ใช่ไหมครับเด็กๆครูแพรบอกว่าตัว
เออ
B เป็นตัวอักษรที่หายไปคิดว่าใช่หรือไม่ใช่
ใช่ไหมนะตัวบีไหมนะ
เยี่ยมมากเอาปรบมือได้ไหมครูแพรหน่อย
เย
บานาน่าเมื่อสักครู่นี้ตัว
้
B หายไปนั่นเองนะครับอ้าวสะกดพร้อมกันดีกว่า B A N A N A อ่านว่า banana นะครับกล้วยนั่นเองและคำสุดท้ายแล้วครูแพรครับแน่
บานาน่า อืม
คำสุดท้ายแล้วครูแพรเห็นรูปอะไรดีกว่า
เหมือนจะเป็นสีไหมคะอา
สีอ้าว่ สีอะไรครับครูแพร เด็กๆสีอะไรดีกว่าเด็กๆสีอะไรครับ สีอะไรครับเนี่ยสีชมพู
ชมพู
ใครชอบสีชมพูบ้าง
ครูแพรชอบสีชมพูค่ะ
คุณครูก็ยังชอบเลยสีสวยน่ารักเชียวนะครับอ้าวมาดูดีกว่าครับมาดูคำใบ้ของเขาดีกว่าครับแน่เขามีมาให้แค่
อืม
INK
โอ้ย อ
ตัวอักษรืตัวแรกหายไปครับ
ม
ก็แสดงว่าก็ต้อง เป็นชื่อของภาษาเป็นภาษาอังกฤษของคำว่าสีชมพูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครูแพรรู้ไหมครูแพรรู้ไหม
ครูแพรรู้ชื่อเขาเขาชื่อว่าพิงค์ภาษาอังกฤษสีชมพู
พิงค์สีชมพูครับเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าคำนี้คำว่าพิงค์ตัวไหนหายไปครับผม
ตัวไหนนะหายไป
ให้เวลา3วินาทีครับ
เดี๋ยวครูแพรขอตอบ
จับแล้วนะจับเวลานะ
ขอตอบนะง่ายมากคำนี้
เอาตอบเลยครับผม
ตัวพีแน่เลยเด็กๆคิดเหมือนครูแพรไหม
ใช่ไหมครับใช่ไหมตัว P หายไป
ใช่ไหมอ่ะ
ไหนใครตอบเหมือนครูแพรบ้างยกมือขึ้น อ้าวยกมือกันทุกคนเลยอ้าวเฉลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวภาษาอังกฤษที่หายไปคือตัว
<laughs>
P สะกดพร้อมกันดีกว่า P I N K Pink สีชมพู
เ
ปรบมือทุกคนโอ้โหภาร้กิจของเราง่ายๆนะครับใครตอบได้ทั้ง4คำเลยยกมือขึ้นเอาล่ะวันนี้เป็นภารกิจง่ายๆครับคุณครูแพรขอบคุณคุณครูแพรมากเลยที่วันนี้มาอยู่กับคุณครูยอดและมาอยู่กับเด็กๆครับนะขอบคุณมากครับทุกคนมาเลยครับกลับมาเข้าสู่ช่วงแนะนำแอปพลิเคชันที่เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเด็กๆสำหรับพวกเรานั่นเองเมื่อครั้งที่แล้วครับคุณครูยอดฝากแอปพลิเคชันไป2แอปพลิเคชันใช่ไหมครับให้เด็กๆไปทดลองโหลดและทดลองมาเล่นดูนะครับแอปพลิเคชันแรกคือ
โอ ย ขอบคุณค่ะ
Drops นั่นเองใครโหลด Drop มาแล้วบ้างยกมือขึ้น เยี่ยมมากครับเป็นไงบ้างครับ สนุกใช่ไหมครับ เพลินเลยใช่ไหมคุณครูยอดยังไม่เลิกเล่นเลยใช่ไหมครับนะโอ้โหบางคนแบบได้ หมวดคำศัพท์ที่เป็น ผลไม้เป็นเรื่องของอาหารเงี้ย ดูไปเล่นไปหิวไปนะครับแต่บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้สนุกมากเขามีแบบฝึกหัดให้เราเล่นหลายวิธีทำให้เราเพลินและไม่น่าเบื่อครับสนุกครับแอปพลิเคชันนี้ไม่ยากจนเกินไปเป็นศัพท์สั้นๆครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ Duolingo นะครับเหมาะสำหรับเด็กๆที่มีพื้นฐานบ้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนรู้ภาษาที่ 3 4 5 อย่างเช่นภาษา ในเอเชียเราก็เป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีพวกนี้ใช่ไหมครับก็สามารถเรียนได้อิตาลีพวกยุโรปก็ได้นะครับ อันนี้สนุกมากเลยใครลองไปโหลดมาแล้วบ้างใครไปเจอพี่นกฮูกบ้างแล้วครับ มีหลายคนแล้วเยี่ยมมากค่อยๆฝึกไปนะครับค่อยๆฝึกเราลองฝึกเล่นทุกวันแอปนี้สัก5นาทีวันนี้แอปนี้อีกสัก5นาทีค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเราก็เก่งนะครับแน่นอนครับวันนี้คุณครูยอดก็มีอีก2แอปพลิเคชันมาฝากเด็กๆครับแอปพลิเคชันแรกเป็นแอปพลิเคชันที่เพื่อนชาวต่างชาติคุณครูยอดครับแนะนำมาชื่อว่าเค้กครับ <laughs> ฟังชื่อแล้วไม่น่าใช่แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษใช่ไหมน่าจะเป็นการฝึกทำอาหารใช่ไหมครับแต่จะบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษครับแล้วทำได้ดีมากเลยทีเดียวช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้เราได้ฝึกการฟังครับในแอปนี้เขาจะอ่านเขาจะพูดเป็นประโยคมาให้เราฟังและให้เรา พูดตามอ่านตามเขานะครับและเขาจะประมวลผลเขาจะคิดมาให้เสร็จสรรพเลยว่า คำที่คุณครูยอดพูดไปเนี่ย ถูกต้องตามที่เขาพูดกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหไม่ธรรมดานะเด็กๆทดลองดูคุณครูยอดเคยเจอเด็กๆในห้องเรียนเนี่ย ภาษาอังกฤษคำศัพท์เนี่ยได้เยอะนะครับแล้วก็สำเนียงเนี่ยดีกว่าคุณครูยอดอีกลองฝึกดูนะครับแอปพลิเคชันที่2ในวันนี้ครับเหมาะสำหรับเด็กๆที่ มีพื้นฐานภาษาอังกฤษบ้างอยู่แล้ว แล้วก็รักในการดูการ์ตูน การดูแอนิเมชัน การดูหนัง การฟังเพลงนะครับนะ โอ้โห เป็นเพลงเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับนะ เด็กๆสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ เพราะว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้คลิปสั้นๆ เขาจะตัดมานะ เป็นคลิปสั้น คือเขาจะให้เราเลือกได้ ว่าเราอยากจะเรียนรู้กับคลิปสั้นแค่ไหน สั้นมากก็ประมาณไม่กี่วินาทีแหละ เป็นประโยค เป็นประโยคเดียวนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละประโยค เขาจะตัดมาทีละประโยค อย่างเช่นวันนี้เรียนรู้กับบทเพลงใช่ไหมครับ เขาจะพูด เขาจะร้องมาเนี่ย 1ประโยค แล้วให้เด็กๆลองฟังดูซิ เพลงที่เขาร้อง1ประโยคเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆก็ค่อยๆใช้นิ้วคลิก ใช้นิ้วจิ้มสัมผัสเนาะที่หน้าจอเนาะ เลือกว่าคำในประโยคนี้มีคำว่าอะไรบ้าง บอกเลยว่าสนุกเนาะ อันนี้ไม่เครียดนะครับ นะเขาจะมีให้เราเลือกสำเนียงด้วยนะ ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้มีแค่สำเนียงเดียวนะครับ มีทั้ง British มีทั้งอเมริกันนะครับ เด็กๆสามารถเลือกได้นะครับ แต่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับเด็กๆที่ยังไม่ค่อยคล่องไม่ต้องกลัวครับ เราฝึกเล่นทุกวันนะครับ ฝึกเริ่มจาก drop ก่อนก็ได้นะครับ แอปนี้เล่นสัก 5 นาที เล่น 5 นาทีเสร็จแล้ว ไปเล่นอีกแอปหนึ่งนะครับ แทนที่เราจะไปเล่นเกมดูการ์ตูนใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนมาใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ที่เขาผลิตมาให้เป็นประโยชน์ในการฝึกภาษาอังกฤษของพวกเราครับ มาครับผมภารกิจในวันนี้ครับ หน้าที่ 27 ครับ เหมาะสำหรับเด็กๆที่โอ้โห ชอบที่จะค้นคว้าหารหัสลับครับผม วันนี้ครับเด็กๆช่วยพี่คลิกหน่อยครับ ถอดรหัสลับเป็นรูปภาพพวกนี้นะครับ แล้วมันเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษเพื่อเรียงกันให้เป็นคำที่สมบูรณ์ครับ อย่างเช่นเด็กๆเห็นตัวแรกไหมครับ เป็นตัวอะไรครับหมึกใช่ไหมครับหมึกเขามีตัวอะไรครับ ตัว M อยู่ด้วย แสดงว่ารูปภาพหมึกก็เท่ากับอักษรภาษาอังกฤษคือตัว M ต่อไปเป็นปลาสีฟ้าก็เท่ากับ ตัวอะไรครับ O เด็กๆค่อยๆดูไปนะทีละตัวเขามีเยอะนะครับ ลองไปดูข้อแรกดีกว่า เป็นตัวอย่างสักหนึ่งข้อเพราะรู้ว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้ว ชอบค้นหาอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ 1 ดูสิครับ มีรูปภาพอะไรอยู่บ้าง ภาพแรกเป็นภาพปลาดาวครับ ปลาดาวเท่ากับตัวอักษรตัวอะไรครับผม ตัว T เด็กๆก็เขียนตัว T ข้างล่างปลาดาวเลยครับ และมีตัวอะไรอีกครับ ปักเป้าใช่ไหมครับลองดูครับ ปักเป้าภาษาอังกฤษของเขาคือ H ได้ T กับได้ H แล้วนะ ต่อไปคือหอยใช่ไหมครับ หอยเท่ากับตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว R และอีก2ตัวก็เหมือนกันเลย เป็นรูปของฉลามใช่ไหมครับ ปลาฉลาม เอ๊ะปลาฉลามตรงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนครับ E ใช่ไหมครับ ทั้ง2ตัวเลยก็เป็น E กับ E เป็น double E นะครับนะ เพราะฉะนั้น รหัสในข้อที่ 1 ก็เป็น T H R double E นะครับ three นะครับ แปลว่า 3 นั่นเอง ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 รอเด็กๆอยู่ครับนะ ดูซิเด็กๆจะสามารถสืบมาให้ได้หรือเปล่าว่าคำเหล่านี้คือคำว่าอะไร และครั้งหน้ามาเจอกันครับ ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี